สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่จวนพามาเที่ยวพัทยาค่ะ วันนี้พี่จวนพักที่ ซี ทู by The Sign ค่ะ สวยทั้งด้านนอกห้องและในห้องพักเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงอ่า The Sign ซี ทู แล้วนะคะ ซี ทู Sign นะคะ Hotel บรรยากาศนะคะ อันนี้เรามาถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกัน ฮัลโหล
Ah, hello.
Yes อ่าอันนี้เป็นกระจกสระน้ำนะคะ
Welcome to the beautiful place.
กระจกสระน้ำ อันนี้ก็เป็นที่นั่งของ The Sign The Sign ซี ทู โอ้ You want sleep? อ่า อันนี้ก็step ที่สองก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ ข้างหลัง The Sign ซี ทู ก็จะมีวิว มีกระจก โอ้ awesome
Ah, there's
อายายออกจากห้องน้ำแล้ว
นี่ห้องน้ำ
May I use the
อา
ห้องน้ำ
toilet?
ยายพาไปเที่ยวห้องน้ำ
ของ ไหนเลยมาดู อานาใส่ให้พวกกูเนี่ย
ถ่ายให้ทุกคนเลย ทำคลิปลง YouTube อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำ ก็จะอืม
ไม่ใช่ที่มูดอะไร
อันนี้ก็คือห้อง อันนี้ยืนอาบน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ อ่าต่างจากเที่ยวที่แล้วจะมาพักในโรงแรม The Sign แต่เที่ยวนี้มาพักที่ The Sign ซี ทู นะคะ จะต่างกันเพราะว่า The Sign ซี ทู จะมีห้องว่ายน้ำส่วนตัวค่ะอ๋อ Awesome, you like?
Mm, mm, beautiful.
อ่า beautiful โอเค
Beautiful.
อันนี้ในห้องนอนนะคะ <laughs> โอเค อันนี้ในห้องนอน อันนี้สามารถเหยียบได้นะคะ เหยียบกระจกค่ะ แล้วก็ นี่แม่เห็นยัง แม่เห็นไหม เออ ทำความ <laughs> ทำความสะอาดกระจก กระจก ในห้องนอนด้วย กระจกสระว่ายน้ำ วิวดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ว่างๆมานะคะ The Sign The Sign ซี ทู อ๋อตรงนั้นก็ขายเครื่องดื่ม ขายเครื่องดื่มตรงนู้น โอเค เย่ You want beer now?
Hello.
Yes.
Go in the house.
Yeah. Uh, happy, happy, happy time.
Nice water. Beautiful.
Yes.
Yeah. Mm.
Ooh.
Look at that. Lovely.
Lovely, lovely, lovely.
<laughs>
รีวิว รีวิว วันนี้นะคะ เรามากินพิซซ่า สั่งพิซซ่ามากินในห้องนะคะ
Yummy pizza.
พาม่าชีสนะคะ พิซซ่า
<laughs>
จาก ซีทรู เดอะ ไซน์ค่ะ
Come on, I want to eat. <laughs> I want to eat.
Come on <laughs> อือ หื
Excuse my fingers.
อ
Oh my God.
อันนี้ก็รีวิวรีวิวนะคะ
The knife.
คุณยาย
ผัดกะเพราหมูกรอบ
มาเที่ยว มาเที่ยวทะเลแต่ก็อยากกินกะเพราหมูกรอบนะคะ ไข่ดาวค่ะ อือหือน่ากินมากเลยค่ะ ดูนะคะ หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆนะคะ
ฉันต้องชิมก่อน
ค่ะ คุณยายชิม อ่า คุณยาย happy ไหมคะ
แม่นแล้ว
Happy.
เออโอเค
แม่นแล้ว
Mellow.
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ รีวิว รีวิว
อันนี้คือข้าวผัดซีฟู้ดนะครับ กับน้ำจิ้ม เอ็ก โอ นี่
อืม
นี่
อร่อยไหมครับ ลองชิมดูหรือยัง
ยังเลยครับ
เออ
ขอตัวไปชิมก่อนครับ
โอเค
จะไปชิมที่ไหน
อันนี้เขาเรียกข้าวผัดอเมริกานะคะ
<laughs>
<laughs> ของน้องเกรซ อืม น่ากิน มากเลยค่ะ
Come on, Brett. Eat that food.
น้องเกรซชอบไหมค
<laughs>
ชอบค่ะ
ะ <laughs> วันนี้มื้อเช้าของเรานะคะ ทานกลางน้ำค่ะ อ๋ออร่อยไหมแม่
I'm not gonna wait. I'm not gonna wait.
อร่อยไหมยาย
ทอด มันทอดมันทอดยูโรออยูวี
เอามันทอดยูวี ยูวี
T V.
หนูพลาดแล้ว
Bacon U V.
ยูวี
Bacon.
ยูวี miss
Mmm.
ยูวี miss
อืมอร่อยมากอืม
เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อเช้าของเรานะคะ กินกลางน้ำค่ะ อื
Mm.
ม ดูสิคะ
Mm.
awesome อ่า
Bacon. Mmm, yummy.
อืม
Mm, look at the food, yummy, yummy.
อร่อยค่ะ
Oh, eggs Benedict. Mmm, yummy.
ซูมมาที่ยาย ยายเอามานี่
Mmm.
อืม
Yummy yum
With me, I know what I, hey, hello, ma.
yummy yummy
Hey, yummy, yummy.
yummy yummy
<laughs>
อืม
Okay.
อืมอร่อยค่ะ
How you stop?
รีวิวรีวิว อาหารถาดลอยน้ำนะคะ รีวิวรีวิว
Mmm.
โอ้รีวิวรีวิว
It is. <laughs>
มีซอสซีส
Ah. Potato.
อ่า แล้วก็แพนเค้กนะคะ
Chip. Potato chip.
แพนเค้ก
Ah, pancake.
เดี๋ยวเอาเข้าปาก เดี๋ยวค่อยโทร
What's up?
อืม
Mmm.
ยังมียังมียังมี
Sausage.
มีมีอีกกินมีอีก
Yummy. Yummy.
อันนี้นะคะ สามีบอกอร่อยมาก เดี๋ยว มากินกัน
That's nice. Beautiful, beautiful sausage.
เดี๋ยวไปเอาแว่นแว่นหนึ่งเหรอแว่นเมื่อวานที่ไหน
อืม อร่อย จริงค่ะ
Mmm, good, right?
อื
Mmm.
ม
Wow.
อืม อร่อยจริงค่ะ
Cake.
อืม
Could eat everything, you know. <laughs>
อืม
ได้ไหมวะแว่นได้ไหมวะ
Eggs Benedict.
เดี๋ยวอันนี้
หันมาหันมา
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ขอถ่ายรูปก่อนนะ
โอเค แล้วจบทริปด้วยการทานอาหารเช้าที่ ซี ทรู by The Zign ค่ะ วันนี้พี่จวนจบทริปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ